ฉันรู้ joongarchen ใช่ไหมเนี่ย
ให้ CEO บริษัททำซับซีรีส์วายชื่อดังทายโพคู่จิ้น
มาคู่แรก
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นการเอารูปมาหลอก ฉันรู้สึกว่าคนนี้เป็นเคะอันนี้เป็นเมะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
อันนี้คือใครอันนี้คือใคร
จริงคนนี้
คู่นี้ชื่อว่าแม็กบาร์
ถูกต้อง
คู่ต่อไป
อันนี้ยาก
ยากเลยเหรอ
จะรู้ยังไง
ใช่
ไม่ถ้าดูจากรูปฉันรู้สึกว่าคนนี้ซ้ายคนนี้ขวา แต่เธอพูดว่ายากฉันขอสลับ แน่ใจฉันมั่นใจ
เอใจเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะอุ้ยเก่งอ่ะ
และได้คุณมีเซนส์นะและคู่นี้ก็คือ
seakeen นั่นเองค่ะ
เข้าไป
นี่คู่นี้ปึ้ง
ว้าว มีความยากแต่ถ้าดูจากการยืนซ้ายขวา
position
ไป
ผิดค่ะ
เอา
คำตอบก็คือคนนี้ขวาค่ะคนนี้ซ้าย
อ่า
คู่นี้ก็คือ juniormark นั่นเองค่ะ
ว้าว อันนี้หน้าเขาคล้ายๆกันนะฉันว่าเขาหน้าคล้ายกันสองคนนี้ใช่ไหมรู้ซ้ายขวา
อืมถูกต้องแล้วค่ะ
อุ้ยอันนี้ อันนี้บ้าน จี เอ็ม เอ็ม เหรอทำไมเขามีมาสคอต
ใช่ค่ะคู่นี้ก็คือ BounPrem นั่นเองค่ะ
อ๋อ BounPrem จี เอ็มเอ็ม
BounPrem ใช่ค่ะ
ว้าว เขามีความเมะทั้งคู่ <laughs> ฉัน
เลยเหรอ
อาจจะเมะเมะ
นี่นี้
หรืออาจจะเคะเคะ
เมะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องมีคนไหนคนหนึ่งซ้ายขวา
ผิดค่ะ
ว้าย
คนนี้ซ้ายค่ะ
ว้ายเอ้ยพอพูดเริ่มเห็นแหละ
ฝั่งขวา อ่า
พี่เริ่มเห็นพี่เริ่มเห็น
อ่า คู่นี้ก็คือ perthsanta นั่นเองค่ะ
อ๋อ ที่เราที่เราทายกันผิดไปรอบที่แล้ว
แล้วรอบนี้ก็อีก
เพิร์ด
เพิร์ดเพอร์เซนตี้
เพิร์สแซน
เพิร์ดแซน
ต้า
ถูกให้อภัยซีโอหนูด้วย
ชอบช่องนี้ โอ้ว้าว
คู่นี้ดูจากรูปก็รู้เลย
ฉันรู้joongarchen ใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลยอะไรเนี่ยซ้ายขวา
ถูกค่ะ
ถูกไป
อันนี้ชัดค่อนข้าง
เขาเก่ง
เลิศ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 
obvious มากกี่คะแนน
เดี๋ยวไปสรุปคะแนนให้ดู
เดี๋ยวไปคิดกัน อืม
ในคลิปครั้งหน้าเราจะทายอะไรอีก
ค่ะ
อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย